เรากำลังจะพูดถึงเรื่องคลิป
อย่างนี้ ครับ ครับ
ที่มีแบบโหซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเขาทำกันตอนนี้ดังมาก
อืม
อีวาลองโกเลียค่ะเพิ่งทำคลิป
ครับ
lip sync ลงโซเชียลไปเมื่อ 4 สัปดาห์ที่แล้ว เป็นเพลงของ Sir Mix a Lot เพลง I Like Butts นี่ อย่างงี้
คืออย่างนี้เขาใช้แอปพลิเคชันชื่อว่า Dubsmash
ใช
ซึ่ง Dubsmash เนี่ยมันฮิตมานานแล้วล่ะคือไม่ว่าจะเป็นเพลง
่
ครับ
เป็นประโยคคำพูด
เป็นหนังตามจากหนังจากอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีการ lip sync หรือว่ามีการพากย์เดี๋ยวลองฟังเต็มๆสิลองฟังดู
ขอฟังของอีวาก่อน มีมะ มีเสียงมะ มีปะมีเสียงมะไม่มีเสียง โอเค ไม่เป็นไร อยากรู้ก็เข้าไปดูเอา search ในเน็ต แล้วมีอีกไม่ได้
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมแอนนาเคนดริก
มีอีก ใช่ทำเพลงของ Beyonce ค่ะ Run the World นี่
คืออย่างนี้คลิปเนี่ยมันจะประมาณ10 วิด้วยกัน
ใช่มันก็จะแบบเป็นคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ แปลกเนอะออกมาสักพักแล้วนะ Dubsmash แต่ว่าเพิ่งมาฮิตกันตอนนี้เนาะ
ใช่ แต่ว่าเพลงฮิตที่สุดตอนนี้เลยที่ต้องทำที่มีคนเอามา cover นะคะคือเพลง
คือ
Twerk It Like Miley เป็นเพลงของศิลปินผิวสีนะคะ Brandon Bill นี่อย่างงี้ Miley
อ๋อที่ผมฟังเมื่อเช้าที่พี่เปิดป่ะ
ใช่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 
อ๋อ
อันนี้เป็นการรวมใช่ไหมเอ่ยรวมคนทั่วโลก
ใช่ ใช่
ที่
เขาจะทำแล้วเขาจะ hashtag dumb smash ไว้อะไรอย่างเงี้ย เป็นเพลงที่ทุกคนมา cover กันอะไรอย่างเงี้ย
กิ๊บไม่ทำบ้างอ่ะ
แล้วมีอันที่แบบมียำรวมไหมฮะเพราะอันนี้มันคนเดียวทำใช่ไหม
อันนี้เป็นคนเดียว อันนี้เป็นคนเดียว
อันนี้คนเดียว
อันเนี้ย
อันนี้ไม่ได้ยำลองดูลองดู
นี่ยำรวมแล้วเนี่ยมาแล้ว อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ เจอได้ที่ไหนเนี่ย
ใช่แนวเหรอ
ไม่ใช่
ทำไมมันดังอ่ะเพราะอะไรกิ๊บ
เพลงอะจังหวะเพลงแล้วก็คนนึกถึงตอนที่ Miley เขาไปส่าย
ดี
โอ้
สะโพก
แจ็คสายนี้มาแล้วแจ็ค
อันนี้ดีครับทางผมเลยเนี่ยโอ้ลิ้นมาด้วยเนี่ยแลบลิ้นน่ารัก
อะไรนะ ฮะ คนผมว่าชอบดูลีลาของคนว่า
นี่อันนี้นักซิมป่ะเนี่ยใช่ป่ะเนี่ย
จะลิฟยังไง
ไม่คือคนน่ะนึกถึงตอนที่ Miley เขาไปขึ้นไปแสดงโชว์แล้วเขาแบบส่ายโยก
อันนี้ก๊อปเหรอก๊อปไหมอัน
แม่นี่เป็นทอม
ดีเจนุ้ยฮะดีเจนุ้ย
นี้เจนุ้ยดีเจนุ้ยดีเจนุ้ยเหมือนมากเลย
เหมือนนะ แต่อยากจะบอก
แต่อยากให้ดูนี่ สองคลิปนี้เด็ดจริงๆนะ
อ่ะ
นี่ดูคลิปแรกก่อนนี่ครับ
อันนี้ดูอันนี้
นี่ ไม่ใช่นี่นี่
อันนี้เคยดูแล้วแรงมาก
ดูยัง
โอ้
อ้าว
คุณหลอกดาวทำไมคุณหลอกดาวทำไม
คุณต้องตั้งชื่อคลิปหน่อยคลิปนี้ต้องชื่อว่าอะไรแจ็ค
คลิปนี้เหมือนจะใช่ครับผม
เฮ้ยแต่ว่า
เหมือนจะใช่
ไม่แต่เมื่อกี้ก่อนถอดเสื้อเขาหล่อนะ
กิฟ ตั้งชื่อ
หล่อมาก
คลิปนี้ว่าอะไร
คุณหลอกดาว
คุณหลอกดาว
เจอกันสีลมเนี่ย
เนี่ยดูเท่เชียว
เท
ถอดออก่มาแล้วก็โอ้โห
เจอกันเพื่อนฝูงอย่างนี้เลย
โอ้ ย
เดี๋ยวมีคลิปหนึ่งมีอีกตัวมีตัวใช่ไหมมีตัวสองเดี๋ยวเขาดูตัวสอง
มีอีกปะ เออ เอ้ยแมนมาก เด็ดเลย
ยังไงครับ
เออเออเออเต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลย
ยังไงยังไง
เราจะทำอะไร
ยังไงยังไง
คอพริ้ว
รออยู่รออยู่
พริ้ว
อุ้ยมันดังหมดเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยใส่มงกุฎ ตายแล้ว
อ๋อพระเจ้าอ๋อ
ไม่เข้าใจคิดอ่ะเฮ้ย
ขอดูอีกรอบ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 
ดูดูเน่แล้วดูลิ้นมา เออ เออ แมนแมนคุยกันครัช
ปรากฏว่าเป็น
มาดามมดสวัสดีค่ะ
มาดามมด
เฮ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ หนูว่าเหมือนมาก
วันสองวันที่ผ่านมาเห็นเขาทำก็เลยอยากทำบ้าง
เออเดี๋ยวเราสองคนอยากทำ
เมื่อเช้าก็เลย featuring กันนะฮะอยากให้คุณผู้ชม
ครับ
สังเกตดีๆนะฮะเราสองคนผมกับคุณกิมเนี่ยดูลิ้น
สังเกตลิ้น
ลิ้น
เอาก็แบบ Miley ไง
คลิปนี้ชื่อว่านะฮะ Dubsmash ลิ้นมาแล้วจ้าดู
ไหนขอดูซิ
Twerk it like Miley.
เออดูหน้าดิหน้าดิ
ดูลิ้น
เออ
Twerk it like Start twerking like
เทลิ้นค้างตรงลิ้นได้ไหม
ค้างตรงลิ้นค้างตรงลิ้นหน่อยได้ไหม
อาย
Twerk it like
มีหน้าละหูผมเช้านี่สะอาดสะอาดเชียวแบบ ที่หูเนี่ยไม่มีเห็นไหมจ๊ะ
โอ้โล่งเลยนะ หูเหอนี่สะอาดมากเลย
ดูเธอเรียกหู บี้ถึงรักไง
เฮ้ยไม่ใช่
กิฟดูเป็นสาวผิวสีเลยอ่ะดูเป็นแบบ
ไม่
ทำไปได้นะ
แบบนะ
ทำแบบ Miley ไง Miley เขาอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมเข้าไปดูคลิปต่างๆของเราได้ผ่านทาง Facebook มาแล้วนี่เลยนี่ตรงนี้ มาสักที Facebook
facebook.com/tmklive
สนุกอ่ะวันทำทุกวันได้ป่ะอยากดูทุกวัน
พี่ยคะ
Instagram ของเรานะครับเข้าไปกด follow ด่วน
ครับ
นี่
TMK Live
TMK Live ค่ะ
สนุกสนุก
follow ด่วน แล้วเรามีอะไรครับโซเชียลของเรา น้อยคนจะรู้ต้องกด follow เพราะเราจะมีภาพของรายการเรามันจะเป็นเบื้องหน้าก่อน7โมงช่วง 7-8 โมงเนี่ยเราก็
ใช่
ถ่ายภาพให้คุณดู
ใช่
นะครับ คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิ ไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าวไม่กด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอา กดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
อ่ะกดกดอ่ะกด